สปอยด่วนวันพันแมนหมัดที่ 147 ตอนนี้ขอสารภาพก่อนครับว่าผมตื่นเต้นเป็นพิเศษเลย และตอนนี้มันจะเป็นอย่างไรดูเดือดมากน้อยแค่ไหน ไปรับชมกันเลยครับอ้อลืมบอกไปว่าตอนนี้ยังไม่มีการแปลฉบับภาษาอังกฤษนะครับ ตอนนี้จะเป็นการสปอยแบบด่วนๆว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนั้นตื่นเต้นและอยากจะรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว เอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันเลย ตัดภาพมาที่หน้าปกตอนนี้น้องทัตสึมากิที่รักของผมขึ้นหน้าปกอีกแล้ว และภาพเล็กๆ นั่นก็คือการมาของกลุ่มแก๊งสามช่ารวมถึงบาสด้วยเช่นเดียวกัน พวกเขากำลังวาร์ปมิติมหัศจรรย์ของพวกเขากลับมายังโลกแล้ว เอาเป็นว่าในเนื้อเรื่องจะกลับมาหรือเปล่า เราไปรับชมกันเลยครับ ตัดภาพมาความดุเดือดมันก็เริ่มขึ้นทันที กาโร่ไม่รอช้าพุ่งโจมตีใส่บอม และการต่อสู้กันระหว่างผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้ มันก็เต็มไปด้วยความดุเดือดรวดเร็วและเลือดพล่าน กาโร่ในร่างปีศาจถือว่ามีความเร็วและความเก่งกาจมากขึ้นมากเลยทีเดียว ส่วนบอมถึงแม้ว่าจะแก่แล้วก็ตาม แต่การโจมตีก็ยังรวดเร็วอย่างมหาศาล การต่อสู้ของทั้งสองคนมันทำให้แผ่นดินตรงนั้นแยกแตกกระจายไปเลย ส่วนน้องฟุบุกิที่รักของผมอีกคนนึงก็ไม่สามารถมองตามความเร็วของการต่อสู้นั้นทัน แต่ก็ยังใช้พลังจิตของตัวเองในการช่วยเหลือบอมอยู่ กาโร่นอกจากที่จะต่อสู้กับบอมแล้วก็ยังแวบมาโจมตีน้องฟุบุกิอีก แต่ก็ด้วยความเร็วของบอมก็มารับมือไว้ได้ทัน ระดับพลังในการต่อสู้ณตอนนี้น้องฟุบุกิที่รักของผมไม่ควรจะเข้าไปใกล้เลย ความรู้สึกที่ผมดูตอนเริ่มต้นทำไมมันมันขนาดนี้เนี่ยไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าการต่อสู้ของผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้มันจะดุเดือดขนาดนี้ และในช่วงเวลานั้นบอมก็ใช้กระบวนท่าของตัวเองโจมตีกาโร่ด้วยความรุนแรง กาโร่กระเด็นไปไกลแสนไกล แต่บอมก็ยังไม่ลดละวิ่งตามไปด้วยความรวดเร็วอย่างมหาศาล และเข้าไปปะทะกับกาโร่ต่อ ส่วนน้องฟุบุกินั้นก็ได้แต่อึ้งเพราะมองอะไรไม่ทันเลย ในระหว่างที่น้องฟุบุกิกำลังอึ้งอยู่ตามลำพังหมู่เทพก็เข้ามา และก็ได้มาเจอกับแทงท็อปมาสเตอร์ทั้งสองคนได้พูดคุยกันเล็กน้อย ดูเหมือนว่าน้องฟุบุกิจะพูดอะไรบางอย่างกับหมู่เทพ และทำให้หมู่เทพถึงกับอึ้งเลยเหมือนกันครับ น่าจะขอความช่วยเหลือเพื่อรักษาแทงท็อปมาสเตอร์คล้ายๆกับก่อนหน้านี้ที่ยืมพลังของแบงในการช่วยเหลือแทงท็อปมาสเตอร์ครับ อีกทางด้านหนึ่งของสนามรบการประจันหน้าการปะทะกันระหว่างกลุ่มฮีโร่และเหล่ามนุษย์ประหลาดก็เป็นไปอย่างดุเดือด ตัวป่วนอย่างอสุจิดำก็ป่วนเหล่าฮีโร่ไม่น้อยเลย ถึงแม้ว่าจะอ่อนแอจากการแยกร่างออกจากกัน แต่จำนวนของมันมันมีมากมายจนน่ารำคาญ ถึงจำนวนของมันจะมีมากครับ แต่ว่าเหล่าฮีโร่ก็รับมืออย่างสบาย ไม่ว่าจะเป็นดาร์กชายรวมถึงปรมาจารย์นักดาบซันไบอามาฮาเล ตอนนี้ก็สนุกกับการไล่ฆ่าอสุจิดำส่วนฮีโร่อย่างอะตอมิกซามูไร อีไออัง และทัตสึมากิตอนนี้ก็ตึงมือเลยครับ ดูเหมือนว่าอสุจิดำจะเสียเปรียบแต่ความเป็นจริงแล้ว มันแอบซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน มันรวมร่างขนาดใหญ่เกิดขึ้น และก็จับตัวของน้องทัตสึมากิเอาไว้ ความได้เปรียบกลับมาที่อสุจิดำทันที ด้วยพลังของทัตสึมากิที่มันน้อยลง อสุจิดำสามารถฆ่าเธอได้ทันที และวินาทีความเป็นความตายพระเอกก็มา จีนอสเข้ามาช่วยเหลือทัตสึมากิด้วยความรวดเร็วและสามารถช่วยเธอออกมาได้แต่จีนอสก็พลาดท่าให้กับอสุจิดำอีกหนึ่งตัวโดนทุบอีกแล้วกลายเป็นกระสอบทรายอีกแล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงคิดในใจว่าอีกแล้วเหรอเนี่ยมันโดนทุบอีกแล้วมันกลายเป็นกระสอบทรายอีกแล้วแต่ไม่ครับรอบนี้จีนอสไม่ได้พังความแข็งแกร่งของจีนอสร่างของจีนอสมันมีเยอะมากเลยครับถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่อาจารย์ไซตามะให้เอาไว้ในตอนที่จัดการกับตะขาบอาวุโสว่าจีนอสนั้นขาดความแข็งแกร่งนี่แหละอาจารย์ตัวจริงแต่รอบนี้มันรู้สึกอะไรแปลกๆทัตสึมากิมองจีนอสแบบแปลกๆและหลังจากนั้นทัตสึมากิที่ไม่เคยต่อสู้เคียงคู่ใครเลยสักนิดสักครั้งเดียวในเรื่องนี้ก็ต่อสู้เคียงข้างกับจีนอส ไม่นะ มันจะกลายเป็นคู่จิ้นจริงๆใช่ไหมเนี่ยสุดท้ายแล้วต้า TAR Sport ก็ต้องอกหักหรือเปล่า เพราะจีนอสคู่กับทัตสึมากิ <laughs> เอาเป็นว่าผมต้องพยายามตั้งสติและบรรยายต่อครับส่วนทางด้านจักรพรรดิหน้าปวกที่โดนกดของกัฟเข้าไปเต็มๆตอนนี้ร่างกายเหมือนกับลาวาเลยและก็ได้เดินทางมาถึงจุดที่เป็นสนามรบก็ได้เห็นเหล่าอสุจิดำที่มีมากมายกำลังต่อสู้อยู่ตามลำพังเรียกตามลำพังหรือเปล่ามันเยอะเหลือเกินจักรพรรดิหน้าปวกมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปจะเรียกว่าเป็นมนุษย์ประหลาดตัวใหม่ก็ว่าได้ร่างกายของมันเต็มไปด้วยกฎของกัฟและผิวของมันที่กลายเป็นกรดนั้นก็หล่นใส่อสุจิดำเหล่าอสุจิดำที่โดนกรดนั้นก็ละลายทันทีในช่วงเวลาเดียวกันดาร์กชายก็ไม่รอช้าเข้ามาโจมตีใส่จักรพรรดิหน้าปวกและการโจมตีมันก็เกิดขึ้นการปะทะกันระหว่างสายพลังการโจมตีจักรพรรดิหน้าปวกเป็นมนุษย์ประหลาดสายพลังการโจมตีอยู่แล้วครับและการโจมตีการปะทะหมัดต่อหมัดมันก็เกิดขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนไปร่างกายของจักรพรรดิหน้าปวกมันเต็มไปด้วยกรดและกรดนี้มันก็สามารถทำลายผิวหนังของดาร์กชายผิวหนังที่ประดุจดังเหล็กกล้ามันถูกละลายจากกรดของครับที่เต็มตัวของจักรพรรดิหน้าปวกความได้เปรียบมันกลับมาที่มนุษย์ประหลาดอีกครั้งจักรพรรดิหน้าปวกมีไม้เด็ดที่เพิ่มขึ้นและสามารถจัดการกับดาร์กชายได้ดาร์กชายตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเหล่าปรมาจารย์นักดาบที่เห็นว่าดาร์กชายกำลังเสียท่าก็รีบเข้ามาช่วยเหลือและโจมตีไปที่จักรพรรดิหน้าปวกซันไบเข้าไปโจมตีก่อนแต่ก็ดูเหมือนว่าซันไบจะพลาดท่าและโดนกดของจักรพรรดิหน้าปวกเข้าไปเต็มๆภาพนี้ถือว่าสยองอาจารย์มุรุตะเข้าสู่โหมด dark อย่างแท้จริงอะตอมิกซามูไรเข้ามาโจมตีอย่างต่อเนื่องและฟันไปที่จักรพรรดิหน้าปวกเข้าไปแบบเต็มๆภาพนี้สุดเท่สุดอลังการไม่เพียงแค่นั้นนิจิรินยังเข้ามาใช้กระบวนท่าปราดวาลีคนละเรื่องละคือกลัวเพื่อนๆเหงาก็เลยเล่นมุกสักหน่อยเอาเป็นว่านิจิรินก็เข้ามาอีกแรงหนึ่งครับจัดการกับจักรพรรดิหน้าปวกไม่น่ารอดแต่เอาเข้าจริงจักรพรรดิหน้าปวกไม่เป็นอะไรเลยร่างกายจักรพรรดิหน้าปวกกลายเป็นเหมือนกับลาวาไปแล้วส่วนทางด้านดาบของอะตอมิกซามูไรและดาบของนิจิรินมันก็พังไปและลายไปจากการสัมผัสร่างกายของจักรพรรดิหน้าปวกที่มีกรดเต็มตัว อีกทางด้านหนึ่งของสนามรบการต่อสู้กันระหว่างกาโร่ร่างปีศาจและบอมกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดเผ็ดมัน ตอนนี้สังเกตได้เลยว่ากาโร่ใช้ศิลปะการต่อสู้เทียบเท่ากับบอมได้แล้ว ก่อนหน้านี้ไม่ได้เก่งขนาดนี้นะครับ คือมันสูสีจนขนาดเรียกว่าฝีมือเท่ากันก็ได้ และในช่วงเวลานี้เหมือนกับบอมกำลังคิดอะไรบางอย่าง ในช่วงเวลาที่กาโร่กำลังพุ่งเข้ามา เหมือนบอมกำลังซ่อนอะไรเอาไว้ เหมือนจะเป็นเคล็ดลับวิชาศิลปะการต่อสู้หมัดสายลมตัดเหล็ก บอมน่าจะเห็นทีท่าไม่ดีถ้าหากการต่อสู้มันยืดเยื้อ เลยน่าจะใช้ท่าไม้ตายเผด็จศึกกาโร่ไปเลย เมื่อกาโร่พุ่งทะยานมาถึง บอมก็สวนกลับไปทันที แต่การปะทะครั้งนี้บอมก็ต้องแปลกใจเพราะกาโร่สามารถเลียนแบบท่าทางของบอมได้ และหลังจากนั้นบอมก็พลาดท่าให้กับกาโร่จากการเสียสมาธิในครั้งนั้น แต่ถึงอย่างไรช่วงเวลานี้แบงก์ก็มาถึงแล้ว ความมันครั้งใหม่มันกำลังจะเกิดขึ้น ส่วนทางด้านบอมก็เตือนน้องชายของตัวเองว่าอย่าประมาท การเผชิญหน้ากันระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ความมันที่ดุเดือดอย่างแน่นอนในตอนที่ 148 ผมนี่ รอไม่ไหวเลยครับ และแล้วเรื่องราวการสปอยแบบด่วนๆในหมัดที่ 147 มันก็จบไปแล้วครับ ความตื่นเต้นความมันและมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้น ต่างจากต้นฉบับไปมากเลยทีเดียว เราไม่สามารถที่จะคาดเดาอะไรได้แล้วต่อจากนี้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ขอบอกไว้คำเดียวเลยครับว่ามันหยดย้อยยิ่งกว่าต้นฉบับอีก เอาเป็นว่าตื่นเต้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ และใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็แสดงว่าท่านดูจบแล้วขอบคุณมากๆเลยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไร ก็พิมพ์คำว่ารักก็พอแล้วครับ แค่นี้ผมก็ดีใจ แค่นี้ก็มีกำลังใจเอามากๆแล้ว และคลิปนี้ก็ถือว่ายาวเอามากๆ ร่ำรากันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับที่ AR Sport รักทุกคนรักมากๆ ขอบคุณที่ดูจนจบครับ